มาเพื่อปกป้องดินแดนไทยไม่ให้เขมรมาลุกลาน หากเกิดสงครามจะอาสาไปอยู่แนวหน้าเลย มาให้เขมรรู้ว่าอย่ามาเสือกกับประเทศไทย กูไม่ยอมมึงหรอก
มีคนว่าผมไปหาแสง คุณยังไม่รู้เหรอว่า เงินซื้อผมไม่ได้ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ดูแล้ว ก็ ไม่ค่อยจะมีแดกเท่าไหร่อ่ะ ไม่อยากจะบอกว่าคุณนี่โง่จริงๆนะ ระดับผมนี่ถ้าจะไป ร่วมกับใครนี่มันจะใครจ้างกูได้วะ มาหาว่า รับจ้างค่าตัวพันหนึ่ง โอ้ยอีควาย แม่มึงนี่โง่เหลือเกิน มึงคิดได้ยังไงวะนะ มึงเอาส้นตีนอะไรคิดวะ
ฟาดเดือดอีกแล้วค่ะสำหรับพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเจ้าของฉายามือปราบศยามลที่ก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮาเมื่อท่านเรวัชโผล่ไปร่วมชุมนุมของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะพร้อมกับแสดงจุดยืนชัดเจนไม่ยุ่งเรื่องรัฐบาลแต่มาเพื่อต้องการให้เขมรเห็นว่าอย่ามาเผือกกับประเทศไทยแต่ล่าสุดกลับมีคนออกมาคอมเมนต์แซะแรงว่าท่านเรวัชรับเงิน หนึ่งพัน มาร่วมม็อบงานนี้บอกเลยค่ะว่าเดือดกลางไลฟ์ท่านเรวัชฉะยับไม่ไว้หน้าโง่จริงๆคิดได้ยังไง โดยบรรยากาศของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะเป็นไปอย่างดุเดือดแล้วก็คึกคักค่ะมีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องแม้ว่าในช่วงค่ำจะมีสายฝนที่โปรยปลายลงมาก็ตามแต่ประชาชนก็ไม่ถดถอยค่ะและอีกหนึ่งความเซอร์ไพรส์และทำเอาหลายคนฮือฮาไม่น้อยกับการปรากฏตัวของพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเดินทางมาร่วมชุมนุมกับกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วยแม้ว่าท่านจะใส่เสื้อสวมหมวกปิดบังแต่คนก็ยังจำได้ดีค่ะโดยมีกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาขอถ่ายรูปร่วมกับพลตำรวจโทเรวัชอย่างมากมายเลยซึ่งสื่อมวลชนได้สอบถามถึงเหตุผลการมาร่วมชุมนุมในครั้งนี้ โดยพลตำรวจโทเรวัชกล่าวนะคะว่าที่ตนเดินทางมาครั้งนี้เพื่อมาร่วมปกป้องอธิปไตยไทยไม่ให้กัมพูชามารุกรานค่ะหากเกิดศึกสงครามขึ้นมาตนจะอาสาไปอยู่แนวหน้าที่ทางกัมพูชาบอกว่าจะรวมคนมาชุมนุม หนึ่งแสนห้าหมื่น คนตนเลยต้องออกมาหน่อยยืนยันว่าเรื่องของการเมืองตนจะไม่ยุ่งจะไล่นายกรัฐมนตรีอะไรต่างๆตนไม่ยุ่งด้วยท่านเรวัชนะคะยังกล่าวทิ้งท้ายสั้นๆแต่สะเทือนอีกว่าแต่ผมมาทำให้เขมรรู้ว่าอย่ามาเสือกกับประเทศไทยผมไม่ยอม
มาเพื่อปกป้องดินแดนไทยไม่ให้เขมรมาลุกลาน หากเกิดสงครามจะอาสาไปอยู่แนวหน้าเลย
มาเป็นผู้บริหาร
คือเขมรเนี่ยมันรวมตัวมันมาลุกลานแดนไทย แล้วมันรวมตัวกันได้แสนห้าหมื่นคน ผมกลัวคนมันไม่พอก็เลยต้องมา แต่ผมไม่ยุ่งการเมืองนะ จะมาไล่นายกนายกผมไม่ยุ่งด้วย แต่มาให้เขมรรู้ว่าอย่ามาเสือกกับประเทศไทย กูไม่ยอมมึงหรอก
ขณะที่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรได้ออกมาไลฟ์สด พูดคุยถึงบรรยากาศที่ได้เดินทางไปร่วมชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ พร้อมกับแสดงจุดยืนที่ชัดเจนนะคะว่าทำไมถึงต้องไป และยังพูดชัดเจนอีกค่ะว่าหากมีรับสมัครอาสาตนก็พร้อมที่จะอาสาไปเคียงข้างเหล่าพี่น้องทหารหาญเช่นกันค่ะ โดยท่านเรวัชเล่านะคะว่าเมื่อวานไปร่วมแสดงพลังรักชาติรักแผ่นดินหวงแหนแผ่นดินไทย เจตนาจริงๆของผมเลยผมต้องการไปแสดงพลังรักชาติให้ทางฮุนเซนเขาเห็น เพราะตอนที่เรามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเขาก็จับมวลชนมาแสดงพลัง ซึ่งผมก็ดูภาพถ่ายที่เขมรมันแสดงพลังน่าจะไม่เท่าไหร่ แต่มัน overaction บอกว่าแสนห้า แล้วก็ใช้ เอ ไอ ตัดต่อ ลูกฮุนเซนเขาเกณฑ์คนได้ ประเทศเขาฮุนเซนมีอำนาจมากที่สุด ตระกูลฮุนเซน เครือข่ายเขาเป็นนายกเป็นสื่อสารมวลชนมันก็ทำม็อบจัดตั้งมา แล้วก็บอกว่าคนไทยจะสู้มันได้หรอไอเรามันก็สายเลือดไทยก็เลยไป แต่จริงๆผมไม่ได้มีการแอบแฝงอะไร ไม่ไปขับไล่ใคร เมื่อวานนี้ตอนที่ไปม็อบเขาบอกว่าพวกเรามารวมพลังให้เขมรมันเห็น เจตนาเราดีแล้ว ก็เป็นวันแรกที่ผมไม่ได้พกมีด ไม่ได้พกข้าวหลามติดตัวเลย เพราะมันจะทำให้การรวมตัวของม็อบไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไปต้องเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธผมไม่ได้รู้จักกับแกนนำของม็อบคนไหน หรือรู้จักกับใครทั้งสิ้น ผมไปในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่ไปแสดงพลังให้เขมรมันเห็นว่าคนไทยมันก็รักสามัคคีกันไม่แพ้มึง เจตนาผมมีแค่นั้น ไอ้ฮุนเซนตอนนี้มันนอนไม่หลับหรอกครับ ไม่รู้ว่ามันท้องอืดหรือเปล่า ทำอะไรก็ไม่สมหวังพอทางไทยเราปิดด่านสนิทเลยเว้นแต่ช่วยเหลือทางด้านคุณธรรมเท่านั้น เขาขาดรายได้จากบ่อนการพนันจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งกัมพูชาผมถือว่าเป็นศูนย์รวมอาชญากรรมที่เป็นเบอร์ต้นของโลก จนทางสหรัฐอเมริกาทาง ยู เอ็น เขาประจานแล้วว่ากัมพูชาเขาเป็นแก๊งรวมโจร แต่รู้ไหมแก๊งสแกมเมอร์ที่หลอกเงินคนไทยและคนทั่วโลกศูนย์กลางมันอยู่ที่กัมพูชาปีหนึ่งมันสูญเสีย ห้าแสน กว่าล้านบาทคนไทยก็สูญเสียปีหนึ่งไปไม่รู้เท่าไหร่ แต่แก๊งนี้มันส่งรายได้ให้กับฮุนเซน รายได้จากบ่อนการพนัน ถ้าผมจำไม่ผิดฮุนเซนจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือรายได้หลักที่ไปหล่อเลี้ยงเลือดของเขาเลย ตอนนี้ก็จุกชิบหายแล้ว จะทำอย่างไร ตอนแรกก็คิดว่าจะคุยกับรัฐบาลได้ แต่ตอนนี้รัฐบาลเห็นด้วยกับทหารแล้ว พอเห็นด้วยกับทหารก็ประกาศมาตรการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตัดเน็ตตัดไฟไอ้พวกนี้ก็จะน็อก มันอยู่กันเป็นเมืองหลวงศูนย์รวมโจรเลยนะครับ ใครจะหนีคดีอะไรก็ให้หนีไปเขมร ผมว่าตรงนี้จุกครับ อีกไม่กี่วันฮุนเซนอกแตกตาย เพราะเขาขาดรายได้ อันนี้เราต่อสู้ถูกทางแล้ว เขาก็ใช้ทหารมากดดันเรา ขนอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดมาประชิดแนวชายแดนไทยกระพริบตาไม่ได้เลยครับ
เจตนาจริงๆผมเลยนะครับจากใจผมเนี่ย ผมต้องการไปแสดงพลังรักชาติให้ทาง ฮุนเซนเขาเห็นนะครับเพราะว่าตอนที่เรามีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเขาก็จัดมวลชนมาแสดงพลัง ซึ่งผมดูตามภาพถ่ายที่เขมรมันจัด แสดงพลังเนี่ย น่าจะ จำนวนไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่ามัน over action มามันบอกว่าแสนห้าเลยนะครับมันบอกว่าคนไปรวมกันแสนห้าแต่ผมดูถ่ายภาพแล้วเนี่ยแล้วก็ใช้ เอ ไอ ตัดต่อนะครับ ลูกฮุนเซนเขาเกณฑ์คนได้ไงประเทศเขานี่ฮุนเซนมีอำนาจมากที่สุดนะครับและตระกูลฮุนเซนเขาเครือข่ายเขาเป็นนายกคุมสื่อสารมวลชนอะไรเนี่ย มันก็ ทำม็อบจัดตั้งมานะแล้วก็บอกว่าคนไทยนี่ จะสู้มันได้เหรอ ให้เราแม่งเลือดสายเลือดไทยนะครับ ผมก็ไปนะครับไป แต่ว่า ผมจริงๆผมไม่มีการเมืองแอบแฝงนะครับ ไม่ไป ขับไล่ใครนะฮะ ม็อบเมื่อวานนี้ตอนแกนนำม็อบเขาบอกว่าให้พวกเรามารวมพลังให้เขมรมันเห็นนะครับมันแสนห้าเราต้องเอาให้เกิน ผมก็เฮ้ยมันจะเกินหรือวะไอ้ห่าไปจัดอนุสาวรีย์ชัยนะครับอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยถ้าคนเต็มที่จริงๆนะครับ ก็จะน่าได้ประมาณสัก สามหมื่นสี่หมื่นคนสามหมื่นสี่หมื่นคนห้าหมื่นคนนะครับอยู่ในสกายวอล์กสกายเวิร์กด้วยอะไรด้วยนะฮะ ผมก็ไปแต่ไม่ได้ทำอะไรนะกินข้าวที่พงหลีเสร็จ ลงไปก็ถ่ายตั้งแต่พงหลีร้านเขาวุ่นวายหมดครับถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายรูปบน ภัตตาคารพงหลีฮะ แล้วลงมาข้างล่าง ประมาณสองสามชั่วโมงถ่ายรูปผมว่าผมว่าเป็นพันนะเฉพาะที่ถ่ายรูปกับผมเนี่ยนะครับเป็นพันคนนะฮะประมาณนะฮะ เดินไปไม่ได้เลยครับจะเดินไป ฟังเขาปลาทรงปลาใสอะไรรวมอยู่ตรงนั้นไปไม่ได้เลยขยับไปตรงไหนไม่ได้เลยครับ ขยับไปตรงไหนไม่ได้เลยนะฮะ ร้านค้าแถวนั้นเขาก็ชอบนะ มันขายดี มันขายดีครับ ขายกันสินค้าหมดเลย <laughs> สินค้าหมดเลยนะครับ แล้วก็ ผมก็อาศัยไปพักที่พักของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ด้วยความที่เป็นตำรวจเก่านะครับ ก็เข้าไปพัก ที่พักป้อมยามจราจรของ สถานีตำรวจอาศัยน้ำอาศัยไม่ได้ปลอมตัวครับ เมื่อวานไม่ได้ปลอมตัวไปเจตนาเราดีนะครับ และเป็นวันแรกเลยนะครับ ที่ผมไม่ได้พกข้าวหลามติดตัว ไม่ได้พกมีดพกข้าวหลามติดตัวเลยนะครับ เพราะว่า อ่า มันจะทำให้ ไอ การรวมตัวของม็อบเนี่ย เป็นไม่ชอบด้วยกฎหมายไปนะครับ ต้องเป็นการชุมนุมด้วยความสงบปราศจากอาวุธนะครับ มา เกิด เราแอบพกซุกซ่อนไปแล้วไปเป็นลมหงายท้องเข้าแล้วก็เป็น ทำให้เขาเดือดร้อนให้ม็อบเขาเดือดร้อนนะครับ ผมเองไม่รู้จักกับแกนนำม็อบคนไหนครับ ไม่ได้ติดต่อกับใครทั้งสิ้นนะครับ ก็ไปในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ ที่ไปแสดงพลังให้เขมรมันเห็นเท่านั้นเองว่าคนไทยมันก็รักสามัคคีกันนะเว้ยไม่แพ้มึง เจตนาผมมีแค่นั้น ไอ้ฮุนเซนตอนนี้มันนอนไม่หลับแล้วครับ คือ ที่ผมบอกว่าฮุนเซนนอนไม่หลับเนี่ย ไม่รู้มันท้องอืดแล้วหรือเปล่า มันทำอะไรมันก็ไม่สมหวัง แล้วก็พอทหารไทยนะครับ กองทัพภาคที่สอง กองทัพภาคที่หนึ่ง รวมทั้งทหารเรือ ปิดด่าน ปิดด่าน สนิทเลยนะครับ ปิดด่านสนิทเลย เว้นแต่ช่วยเหลือทางด้านคุณธรรมเท่านั้นแหละนะครับ เขาขาดรายได้ ฮุนเซนขาดรายได้ ขาดรายได้จากบ่อนการพนัน จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งกัมพูชาเนี่ย ผมถือว่าเป็นศูนย์รวม อาชญากรรม ที่เบอร์ต้นๆของโลก ผมว่าขึ้นเบอร์หนึ่งประเทศของโลกแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ จนทางสหรัฐอเมริกานะครับ ทาง ยู เอ็น เขา ประจานแล้วว่ากัมพูชานี่เป็นแก๊ง ที่รวมโจรเลยนะครับ ที่รวมโจร แต่ท่านรู้ไหม ไอ้แก๊งสแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่มันหลอกเงินคนไทยก็หลอกเงินทั่วโลกอีก สามสิบ กว่าประเทศเนี่ย ศูนย์กลางมันอยู่ที่กัมพูชา ปีหนึ่งสูญเสีย ประมาณ ห้าแสนกว่าล้านบาท ห้าแสนกว่าล้านนะฮะ มหาศาลนะครับ ห้าแสนกว่าล้านเนี่ยนะครับ คนไทยสูญเสียไปไม่รู้กี่หมื่นล้านนะครับต่อปีโดนไอ้พวกแก๊งพวกนี้มันหลอก นะครับโดนแก๊งพวกนี้มันหลอก แต่แก๊งพวกนี้มันส่งรายได้ให้กับ ฮุนเซน รายได้จากบ่อนการพนัน ตัวเลขที่ผมรู้คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งนมนานมาแล้วครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้เป็น สายเลือดเป็นรายได้หลักของฮุนเซนกับตระกูลเขาเลย จุกสิไอ้ฮุนเซนมันจุกสิ มันก็ชิบหายแล้วจะทำยังไง และตอนนี้ ครั้งแรกเขาคิดว่าคุยกับทางรัฐบาลได้ แต่ปรากฏรัฐบาลเห็นด้วยกับทหารแล้ว นะครับตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับ เห็นด้วยกับทหารแล้ว พอเห็นด้วยกับทหารก็ประกาศมาตรการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เดี๋ยวตัดเน็ตตัดไฟ ไอ้พวกนี้ก็จะน็อก มันอยู่กันเป็นเมืองหลวงเลยนะครับ ศูนย์รวมโจรเลยนะครับ ศูนย์รวมโจรเลยใครจะหนีคดีอะไรก็ให้หนีไปเขมร ใครจะหนีคดีอะไรก็ให้หนีไปเขมร ใครจะไปตั้งแก๊งหลอกลวง ถ้าเปรียบเทียบให้ชาวบ้านฟังเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าไอ้สแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันยังไงก็เหมือนเขาไปเปิดบ่อนแหละครับแต่มันเปิดบ่อนลอยมาทางอากาศ เปิดบ่อนลอยมาทางอากาศนะครับ บ่อนจริงๆก็มีคาสิโนร้อยห้าสิบกว่าแห่งเนี่ยร้อยห้าสิบสี่แห่งมั้งครับ ตรงเนี้ย จุกครับผมว่าอีกไม่กี่วันน่ะอีกสิบสี่ สิบห้าวันน่ะฮุนเซนแม่นอกแตกตาย เขาขาดรายได้ เขาขาดรายได้ครับอันเนี้ย เราต่อสู้ถูกทางแล้วครับต่อสู้ถูกทางแล้ว ตอนนี้เขาก็ใช้ทหารมากดดันเราขนอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดมาประชิดแนวชายแดนไทย กระพริบตาไม่ได้นะครับทหารน้องๆ ไปเผลอเฮ้ยมันคงไม่เกิดเหตุไม่ได้นะ ไม่ว่ากองทัพภาคที่หนึ่งภาคที่สองหรือทหารเรือ จะไปผูกเปลนอนสบายนะครับ ไม่ได้นะครับ
ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าท่านเรวัชยังซัดเดือดคนที่เข้ามาคอมเมนต์แซะแรงกล่าวหาว่าท่านเรวัชเนี่ยไปม็อบเมื่อวานเพราะว่าได้ค่าจ้าง หนึ่งพัน บาท งานนี้บอกเลยค่ะว่าท่านเรวัชสวนกลับแบบจุกๆ มีคนว่าผมไปหาแสงคือไอ้คนที่มันอคติเนี่ยนะ ผมจะไปหาแสงทำไม ผมนั่งไลฟ์อยู่ที่บ้านแอร์ก็เย็นแดดก็ไม่ร้อนผมไม่ต้องหาแสงหรอกนะ ผมน่ะเบื่อแสงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปหาแสงเลย ผมก็อยากไปเงียบๆใส่หมวกใส่แมสใส่เสื้อคลุมไปเพราะไม่อยากให้คุณจำได้ แต่ปรากฏว่าพอผมยืนกลางแดดอยู่หลายชั่วโมง ผมก็ร้อนก็เลยถอดแมสถอดหมวกถอดเสื้อออก ถามว่าเมื่อวานทำไมต้องไป ผมก็พูดแล้วไงว่าถ้าเขาเปิดรับอาสาสมัครผมก็จะไปสมัครจะไปเป็นแนวหน้าเลย ร่วมเป็นร่วมรบกับพี่น้องทหารหาร ถ้าไม่ไปสิท่านค่อยมาต่อว่าว่าดีแต่พูด ผมไปหมดครับ ลองใครนัดสิประสาทตาเมือนทม ที่สระแก้วผมก็ไปครับ ผมไม่ได้ไปไล่ใครนะ ใครที่บอกว่าม็อบจ้างไปผมไม่ทราบนะครับ ท่านได้ข้อมูลมาจากไหน แต่อย่าดูถูกน้ำใจกัน มีคนคอมเมนต์ว่าเรวัตได้ไปกับเขาด้วยหรอ ได้ตังค์วันละพันละมั้ง คุณไม่รู้หรอว่าเงินซื้อผมไม่ได้ อย่าดูถูกคน ส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่ได้มีการจ้างหรอกครับ ที่ผมดู เป็นพวกผู้หลักผู้ใหญ่มีสตังค์ทั้งนั้น อย่าดูถูกคนอื่น ผมรู้แล้วว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งดูแล้วก็ไม่ค่อยจะมีแดกเท่าไหร่ ไม่อยากจะดูถูกคุณนะ ไม่อยากจะไปแจ้งความดำเนินคดี คุณที่ดูหมิ่นเขาอยากจะบอกว่าคุณนี่โง่จริงๆเลย ระดับผมนี่ถ้าจะไปร่วมกับใคร ใครจะจ้างกูได้วะ แล้วค่าตัวแม่งพัน ต้องไปแจ้งดำเนินคดีมึงเนี่ย ดูถูกค่าตัวกูแค่พันหนึ่งหรอ อีหนูเอ้ยมึงโง่จริงๆ ถ้ามึงพูดว่าค่าตัวกูสิบกิโลแบบเนี้ย อย่างปีคดี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เขาจ้างให้ผมรับสินบน สิบ กิโลผมยังไม่เอาเลย สิบ ล้านผมยังไม่เอาเลย อีห่านนี่มึงไม่รู้เรื่องเลยนะ โง่ดักดานเหลือเกินนะครับ อย่าไปดูถูกน้ำใจคน ผมเป็นตำรวจมาเจอม็อบเสื้อเหลืองม็อบเสื้อแดง ผมไปขอข้าวเขากินได้ทั้งนั้นแหละครับ
มีคนว่าผมไปหาแสง โอ้ คือไอ้คนมันอคติเนี่ยนะ มันจะว่าไปหาแสง ผมจะต้องไปหาแสงทำไม ผมนั่งไลฟ์ผมอยู่ที่บ้านเนี่ย แอร์ก็เย็นแดดก็ไม่ร้อนนะครับ ผมไม่ต้องไปหาแสงหรอก ผมแล้วเบื่อแสง ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาแสงเลย ผมเบื่อแสงเมื่อวานไปนี่นะ ด้วยความเกรงใจ เอฟ ซี นะ ที่ถ่ายรูปกับผมอะ ผมก็อยากไปเงียบๆนะครับ ใส่หมวกใส่แมสใส่เสื้อคลุมไปด้วย เพราะไม่อยากให้ท่านจำได้ แต่ปรากฏผมต้องไปยืนกลางแดดอยู่ สองสาม ชั่วโมงอะ เพื่อจะยืนถ่ายรูปอะ ผมก็ร้อนก็ถอดแมสถอดหมวกถอดเสื้อแล้วครับ เหตุที่ท่านเห็นสะพายนะเหงื่อตกแล้วครับ เหงื่อเข้าตานะครับ เหงื่อเข้าตาแล้วผมจะต้องไปทำไม ถามว่าทำไมไม่ไปรวมพลังชายแดน มันก็มีคนนัดสิ ผมไม่ใช่ผู้นำอะ ลองนัดสิว่าให้ไปตะปราสาทตาเมืองธม ผมก็จะไป ถามว่าทำไมต้องไป เมื่อวานทำไมต้องไป ผมมาพูดแล้วไง ถ้าเขาเปิดรับอาสาสมัคร ผมจะไปสมัคร จะเป็นแนวหน้าเลยนะครับ ร่วมเป็นร่วมตายกับพี่น้องทหารหารนะครับ ถ้าผมไม่ไปสิ ท่านมาต่อว่าไอ้เหี้ยดีแต่พูด เออ นะครับ กูไป ลองนัดที่ใครนัดที่ประทาตาเมืองธมก็ได้ที่สระแก้วก็ได้นะครับ ไปนะครับ ผมไปเลยนะครับ นะฮะ ไปครับ แต่ว่าผมบอกตรงๆ ผมไม่ไปไล่ใครนะ ไม่ ไม่รู้จะไปรักไปเกลียดใครอะนะผมไม่รู้จะไปรักไป ใครมาเป็น ผมก็ไม่ได้ดีอะไรด้วยประเทศชาติแม่งก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย ใครที่เป็นแล้วทำให้ราคายางพาราผมสูงขึ้นราคาข้าวที่ผมปลูกราคาข้าวโพดราคามันสำปะหลังที่ผม ทำขายอยู่เนี่ยมันดีขึ้นผมโอเคนะ ผมเอานะผมเอานะครับใครที่บอกว่าไอ้ม็อบจ้างไปเนี่ยผมไม่ทราบนะครับท่านไปได้ข้อมูลมาจากไหนแต่อย่าไปดูถูกน้ำใจกัน อย่าไปดูถูกน้ำใจกันนะครับมีคนคอมเมนต์มาว่าโอ้ยเรวัชได้ไปกับเขาด้วยเหรอ ได้ตังค์วันละพันละมั้งมา <laughs> โอ้ ขี้พืชเหลือเกินคุณเอ้ยคุณ คุณยังไม่รู้เหรอว่า เงินซื้อผมไม่ได้ นะครับ คุณไม่รู้เหรออย่าไปดูถูกคนนี่ลูก อย่าไปดูถูกคนนะอย่าไปดูถูกคนนะครับ ส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่จ้างครับเมื่อวานนะที่ผมดูนะครับ เป็นพวกผู้หลักผู้ใหญ่ มีสตังค์ทั้งนั้นนะครับมีสตังค์ทั้งนั้นนะฮะ อย่าไปดูถูกคนอื่นลูกนะผม ผมรู้แล้วเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับดูแล้ว ก็ ไม่ค่อยจะมีแดกเท่าไหร่อ่ะนะ ไม่อยากจะดูถูกคุณนะ ก็ไม่อยากไปแจ้งความดำเนินคดีคุณที่ไปดูหมิ่นเขาอย่างนั้นนะ ผมก็ ไม่อยากไปสู้รบกับ คุณนะครับยิ่งผู้หญิงนี่ไม่อยากจะนั่นเลยนะครับไม่อยากจะ ไม่อยากจะบอกว่าคุณนี่โง่จริงๆนะครับมาเนี่ยนะฮะ ระดับผมนี่ถ้าจะไป ร่วมกับใครนี่มันจะใครจ้างกูได้วะ นะครับ แล้วค่าตัว แม่ต้องไปแจ้งดำเนินคดีมึงนะดูถูกกูว่าค่าตัวแค่พันหนึ่งเหรอ นะครับ โอ้ยอีหนูเอ้ยมึง แม่โง่จริงๆถ้ามึงพูดว่าค่าตัวกูสิบกิโลอย่างเงี้ย เออ เอาคดี ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกอ่ะเขาแจ้งเขาจ้างผมเนี่ยให้รับสินบนสิบกิโลผมยังไม่เอาเลย สองพันห้าร้อยสามสิบหกเงินเดือนผมยัง ไม่ถึงหมื่น เขาให้ผมสิบกิโลเนี่ยสิบล้านเนี่ย ผมยังไม่เอาเลยนะครับ เอาได้ครับถ้าจะเอาก็แค่ปล่อยไอ้จบหนีไปเท่านั้นแหละ เจอไอ้จบแล้วไปมึงหนีไปเอาเงินมา กูยังไม่เอาเลย อื้อหือ อีห่ามึงนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ โง่ดักดานเหลือเกินนะครับ อย่าไปดูถูกน้ำใจคนหรอกนะ ผมเป็นตำรวจมาเนี่ยผมเจอทั้งม็อบเสื้อเหลืองม็อบเสื้อแดงอะไรนะครับ ผมไปขอข้าวเขากินได้งั้นเลยครับ เมื่อวานเจอน้องๆตำรวจก็อย่าไปบอก อย่าไปมองคนที่เขา อ่า คนที่เขาเห็นต่างกันอะไรกันเราก็ทำหน้าที่เราไป เราเป็นมิตรกับทุกคนนะครับ มานะ เราเป็นมิตรกับทุกคนนะ ผมเป็นตำรวจเนี่ย อยู่ชุดควบคุมฝูงชนนะ เป็นผบ.เหตุการณ์ ผมไม่เคยจับม็อบซักคนเดียวเลย ไม่เคยยิง ไม่เคยเตะ ไม่เคยตีเลย นะครับ ไม่เคยครับ ใครก็ได้มาบอกว่าผมเนี่ยจับกุมสิ เอาตัวตนมาปรากฏสินะ ผมจะกราบแล้วก็ให้เงินสักกิโลหนึ่ง เพราะผมไม่เคยจับใครสักคนเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อหลากสีอะไรนะครับ ไม่มีผมเห็นใจครับ เห็นใจความเห็นต่างของแต่ละคนนะครับ เห็นใจบริบทของแต่ละคนที่จะต้องเล่นไปตามบทนะ เหมือนลิเกเขาเขียนบทให้เล่นนะมา แต่ว่าท่านอย่ามาโพสต์คอมเมนต์ดูถูกเลยนะครับ มีคนส่งมาให้นะครับ ว่าคนนี้มันดูถูกผมนะครับ มาหาว่ารับจ้างค่าตัวพันหนึ่ง โอ้ย Eควาย แม่มึงนี่โง่เหลือเกิน ผมก๊อปมาเนี่ย ที่จริงบอกชื่อเลยก็ได้นะครับ บอกชื่อ มันใช้หน้าอันนั้นมา แต่ผมเช็คแล้ว ผมรู้แล้วว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่บ้านเลขที่อะไรนะครับ อือหือ อยากจะด่าเหลือเกินเลยนะครับ อือหือ ครับ อยากจะด่าว่าEควายนะครับ คือมันไม่สมควรที่ผมจะไปดำเนินคดีคุณหรอก มันกระจอกเกินนะครับ กระจอกเกิน แต่อย่ามาดูถูกผมนะครับ อย่ามาดูถูกผมนะครับ อ๋อ ด่าไปแล้วใช่ไหม เออ ใช่ ขอโทษด้วย ดันไปด่าผู้หญิงEควายเข้านะครับ มันโง่จริงๆนะครับ มันโง่จริงๆนะครับ ด่าไปแล้ว มาดูถูก โอ้โห ผมนี่ได้ค่าตัวพันหนึ่ง มึงคิดได้ยังไงวะนะ มึงเอาส้นตีนอะไรคิดวะ แย่จริงๆนะครับ มา ใครก็ไม่รู้ เอฟ ซี ผมเนี่ยส่งมาให้นะครับ รูปเป็นผู้หญิง อายุประมาณสักสี่สิบได้นะฮะ มาเนี่ยนะครับ คือถ้าไปตามตัวที่บ้านจริงๆเนี่ยผมก็กลัวว่าแม่งจะเป็นโรคประสาท เป็นโรคประสาทกินยาอยู่อะไรอยู่ จะต้องไปติดต่อรับยาให้มันอีกนะฮะ
บอกเลยนะคะว่าชัดเจนทุกคำพูดและการกระทำค่ะสำหรับท่านเรวัช ซึ่งคอมเมนต์แซะมาก็ฟาดกลับไปแบบจุกๆ ส่วนหลังจากนี้สถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรต่อไป หากมีความคืบหน้า ทีมข่าว TOP DARA จะรีบนำมาอัปเดตแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ